ความหวังเดียวในท่ามกลางวิกฤตต่างๆ ที่เขาตั้งตารอคอยทุกวันว่าตื่นเช้าขึ้นมาเขาจะได้ไปโรงเรียน โรงเรียนเป็นที่เดียวที่เขารู้สึกมีความสุข ความอยากมีชีวิตอยู่ต่อได้อะค่ะ
တနာကင်းနေဒီလက်ဒီလက်ခဲဘက်ဆိုင်ချင်းမတဆဘွားခုနေတော့ပချိုးခေါနေတော့ပမမဝဲမနော်။
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับที่ทาง Save the Children และองค์กรภาคีเครือข่ายเนี่ยได้ไปให้บริการด้านการศึกษาแก่น้องๆผู้หนีภัยการสู้รบ
โครงการการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับเด็กผู้หนีภัยการสู้รบของ Save the Children นะคะ เราดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายหลายองค์กรนะคะ ทั้ง แอด รา เจ อาร์ เอส นะคะ Karen Education Committee Karenni Education Department นะคะ รัฐบาลไทยด้วยที่เป็นผู้ช่วยประสาน แล้วก็เปิดโอกาสให้ให้เราเข้าไปทำงานในพื้นที่นะคะ งานหลักๆของโครงการเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพของคุณครูให้มีความรู้นะคะ มีทักษะในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็มีเรื่องของการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนนะคะ หลักสูตรต่างๆ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่เด่นในเรื่องของการศึกษาพหุวัฒนธรรมหลายภาษานะคะ
အကဲဝဒဒီတော့လောတခလဘတ်နုလမချဒါဘာမနော်ခမနေအကဲဝဒဖဲနေခါနေပါကိုလာလေဇိုအာမောဇိုအာဂျိုဖဲနေခါဟောဒနေဇိုအာနေအဝဲဟီမိုဒါနေတဂရရခါလောမောအကဲဝဒဘတ်အတဂရရနုလဘလနေကဲဝဒအာနောဖလောသာဒီတဲ့ partner တင်ဖမောအာ Save the Children organize weda K R C ဟောဒီနေဟိဝဒ Friday afternoon training session a training တိဖာနေလဲ R T T နေဘလဒီမေမေဝဒလဲအဒရာတကပါဟောဒီနေအဝဲတိနေမချဝဒလာ teacher subsidy the school construction.
အဝတိတဖာနာကေကနီဝဒါလခမြောပတက်တမလာရီခေါတီတမလိုပူနေနေကနီစီကောတာကုဘကုတေလာဝတိတဖာခမြောလာလလာတကေပဝါ
ဟိနေပညာရေးဟိနမဘပေစခါကိုဘအငီဟိနမလိုဒူလဲဟိနမတူနော်စခါကိုတော့နိပေကိဒါထွားကရပူချေနမပွားတဖေနမပေဘေ
တနေတဲ့ပေဖူပလာတဲ့မေဖူတနရစေခေပါအစီအထောနေဘေဒနေတဲ့စီငေဝနဝကဟဲအပေဒကလူတစီတဖဲဟိုနဝနေ
ယတဲ့ဒါမခလေ challenge မီလေဒေါ်လေတမေဝဒ consistency ပါနော်တလေတာတပီခေါ်ပါဝဒတခါလေလခီလောဒီချီလောချီလောကဲတဲ့တနွီတနွီ မေကေကွာလေညနေတာကွာကူတဲ့ qualification quality နေ
แล้วพุทธตาทีယောနေတော့ဝဲတီထီဝဲတာထော်ပါလက်ထော်ဝဲတာလဲ school ferry မောအဲဒါမလဲကာရှက်ထော်ရှက်လောတော့ပတော်ထက်နေတော့ပတူလောဒီလက်ဒီလက်တနာကင်းနေတော့ပွဲနေဦးတာနော်အဝဲတီအသစီတဲ့မူတနီးတဲ့ပကဘာမောရာပတာလောဝဲတီတာကူဘာကူသေးနေတော့အဝဲတီရောနေအဝဲတီတာနေတော့ကမောဒီလက်တဲ့တော့ပွဲပတာနေတော့ပကလဲတာပကလဲဒီနေတော့အဝဲတီစုကမော
การได้รับการศึกษาเนี่ยก็เป็นการพัฒนาบุคคลเสริมสร้างศักยภาพรัฐบาลไทยเองเนี่ยเราเป็นภาคีในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กทำให้มีความจำเป็นที่รัฐบาลไทยเนี่ยต้องมีการจัดบริการขั้นพื้นฐานให้กับเด็กทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ
Mi join wera de cho le botele de the apato thole ta khle to kle ma ma lu ba le to no qualify mi pato mi thoro mi ti so mi ke join wera jani zami bono bo cho por no ge uda ta to ta milan cha e docket hom ni ni jani zami so.
เรามีความตั้งใจที่อยากเห็นเด็กๆเนี่ยเป็นประชากรที่มีคุณภาพของสังคมไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนั้นเป็นเป้าหมายระยะยาวของการให้การศึกษาของเรานะคะเราก็อยากจะเห็นเด็กๆออกไปใช้ชีวิตออกไปมีชีวิตแบบที่เขาอยากเป็น ออกไปมีโอกาสเท่าที่ความสามารถของเด็กคนหนึ่งจะทำได้เนาะโดยที่ไม่มีข้อจำกัดอยากให้เด็กได้มีความหวังอยู่ต่อไปนะคะเด็กได้มีโอกาสในการพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นประชากรที่มีคุณภาพของสังคม การศึกษาไม่สามารถหยุดได้เพราะการศึกษาคือการให้เด็กๆมีชีวิตรอดเราไม่สามารถหยุดการศึกษาได้นั้นการสนับสนุนของท่านการช่วยเหลือของท่านเนี่ยจะมีผลให้เด็กๆยังคงได้มีโอกาส เข้าไปเรียนในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง Save the Children เรามักจะพูดอยู่เสมอว่า Education is life saving คือการช่วยให้มีชีวิตรอดเป็นสิ่งจำเป็นอย่างแรกที่เราต้องต้องจัดการให้ได้ต้องจัดให้มีเป็นสิทธิของเขาแล้วก็ช่วยให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปได้